นี่คือผู้สืบทอดจาก Lamborghini Huracan เขามาในนามว่า Lamborghini Temerario
ให้ออกเสียงไปคนเดียวคุณผู้ชมอะ
ออกเสียงได้ไหม
แม่ให้ออกเสียงคนเดียว
อันนี้ผมบอกแบบระดับผู้บริหาร
ครับ
ของ Lamborghini เลยนะครับเขาประกาศในงานนี้เขาพูดชื่ออย่างนี้เลย
ครับ คือตอนแรกอะชื่อเนี้ย
Lamborghini Temerario
ผมฟังทีแรกผมยังออกเสียงไม่ถูกแล้วยังนั่งคุยกับพี่หลามตกลงมันเรียกอะไร
ฮะ Temerario
มัน เตเมลาลิโอเหรอเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะใช่นะอ่านออกเสียงอย่างนั้นจนได้คำถามได้คำตอบมาจากคลิปของหลายๆช่องของยูทูบเบอร์ของเราเองเนี่ยที่ไปถ่ายกันอยู่ในงานเนี่ย
ฮะ ครับ ฮะ CEO เขาพูดเองเลย
CEO ก็พูดเองเลยก็คือได้ความหมายแล้วว่าเจ้า Temerario เนี่ย
ฮะ
คือเป็นชื่อกระทิงครับ
อ๋อก็
ยังคง Lamborghini ต้องบอกว่า Lamborghini เนี่ยในสายซีรีส์รถที่เป็นรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ของเขาทั้งหมดเนี่ยฮะจะใช้ชื่อมาจากกระทิงที่อาจจะชนะศึก
ส่วนใหญ่ ครับ ครับ
หรือเป็นดาวเด่นในแต่ละปีเราไล่ชื่อเลยคูทาร์ก็ใช่
อืม ใช่
เดียโบก็ใช่
ใช่
มูซิลาโก้ก็ใช่
ใช่
อวันทาดอก็ใช่
ใช่
เนี่ยคือไล่ชื่อมาทั้งหมดนะในซีรีส์พวกนี้เป็นชื่อกระทิงหมดเลย
ครับ
ซึ่งเจ้า Temerario นี่ก็เป็นชื่อกระทิงเขาบอกเป็นชื่อของกระทิงตัวที่อยู่ในงานแข่งที่มาดริด ที่สเปน
อ๋อ ฮะ
ในปีค.ศ.
หูเก่าแก่เลย
1875 ใช่ครับ
เก่าแก่เลยแล้วแต่ชื่อที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะ 3พยางค์หรือ4พยางค์
นะ ครับ ครับ
ใช่ไหม Huracan Diablo ใช่ไหม
ครับ
แล้วอะไรอีก Murcielago Aventador นี่ก็4
อ่า ครับ
ตัวนี้จะเป็นชื่อที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ Lamborghini Temerario
อ่าฮะ คุณนี่แหละชื่อที่ยาวสุดตั้งแต่เคยมีมาประโยคนี้คุณ
นะฮะ ยาวสุดละ 5พยางค์ <laughs> นะฮะถือว่าเป็นผู้สืบทอดของ
นะฮะ
Huracan
จริงๆจะเป็นผู้สืบทอดก็ใช่มุมหนึ่ง
ครับ
อีกมุมหนึ่งก็เขาเรียกว่าผู้มาแทนที่
ฮะ
ของ จริงจะบอกว่าคลาสนี้เป็นคลาสเรียกคลาสซุปเปอร์คาร์คลาสเล็กต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราแบ่ง
ครับ
Lamborghini เนี่ยคลาสซุปเปอร์คาร์จะมี2คลาส
อืม
คลาสซีรีส์ใหญ่สุดก็คือ V12 V12 เครื่องยนต์ V12 ซึ่งมาพร้อมกับประตูที่เขาเรียกว่า
อืม ครับ
sister door ประตูปีกนกอะ
มา ฮะ
ตัวนั้นแล้วก็ถ้าพอเป็นคลาสเล็กก็คือคลาส V10
ครับ
ซึ่งออกมาตัวแรกก็คือเจ้าเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้
อะไร
ก่อน Huracan เดี๋ยวนะ กาลาโด
กาลาโด
คือตัวแรกนะก็คือกาลาโดคือต้นกำเนิดตัวแรกที่
ตัวเล็กๆ อ๋ออันนี้ไงที่เขาขายกาแฟอยู่ทางเหนือไง
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกาลาโด
กาลาโต้ไง
ไม่เกี่ยวกันโอ้โหยังลากไปได้คุณผู้ชม
<laughs> กาลาโต้กาลาโต้
พี่หลามผมลากไปได้ฮะ เจ้าเนี่ยกาลาโดเนี่ยเป็นคลาสแรกที่ใช้เครื่อง V10
V10
V10 แบบ NA
ครับ
ซึ่งตีคู่มากับ V12 NA เลย
ครับ
แต่ โลกเปลี่ยนไปฮะโลกเปลี่ยนไปก็คือออกมาได้ 2 รุ่น
ครับ
ก็คือ Gallardo แล้วก็มา Huracan
ครับ
V10 เหมือนกัน NA เหมือนกัน
ครับ
ฝั่ง V12 ก็ออกเจ้า Aventador มาจนถึง
ครับ
Aventador สิ้นสุดยุคก็หมดยุคแล้วล่ะ
ครับ
ของเครื่อง V12 ธรรมดาล่าสุดที่
Revuelto
นั่นแหละที่พี่เบียร์ซื้อมานะคือเป็นซีรีส์ใหม่คือ V12 ก็จริงแต่มีมอเตอร์
ครับผม
มาแล้วมาเขาเรียกมาแปะแล้ว
เข้าสู่ยุคไฮบริด
เป็นไฮบริด นะฮะ
นะ
ซึ่งครั้งนี้ความเป็นไฮบริดนะครับมาถึงเจ้า Temerario แต่ Temerario ไม่ใช่มาแค่มอเตอร์อย่างเดียว
ฮะ
มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงคือ V10 เนี่ยต้องร้องเพลงอะไรนะ ลาแล้วแก้วตา <laughs> คือเขาไปแล้ว
หมดยุค V10 แล้ว
เขาไปแล้วครับ V10 หมดแล้วครับ ตอนนี้กลายเป็นเครื่อง
ครับ
V8 ใหม่ ที่เราเคยอาจจะเคยเล่าข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
ครับผม
น้องเล็กของตระกูล
เป็นเพราะอะไรรู้ไหมทำไมถึงเลิกทำ V10
ครับ
เพราะว่าวงการรถแข่งเนี่ยเขาก็เลิกใช้
ครับ
V10 กันหมดแล้ว
จริง ๆ มันถ้าพูดอย่างนั้นนะจริง
ใช่
ๆ มันมาจากกฎของ FIA อะครับที่มีกฎอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ ครับ
ที่บอกว่า Formula One เราหันมาใช้เครื่อง V12 เฮ้ย V10 V10 V10
V6 V10
V10 V10 เนี่ย
แล้วตอนหลังก็เหลือ V6
อ่าฮะซึ่งนั่นแหละฮะเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทำให้ทุกคนในสารระบบเขาขยันทำ BM เองยังทำเครื่อง M เป็นเครื่อง V10 เลย
ใช่
คือใน M5
ใช่
ตัว M5 E60
ก็ทำเผื่อจะไปสู้เขา
ซีรีส์เดียวอะซีรีส์เดียวคือพยายามทุกคนพยายามทำ V10 เนี่ยนะเทคโนโลยีนี้ก็เลยมาพอมาถึงมันถึงยุคที่ว่าเรื่องของค่ามลภาวะ
ถูกต้อง
ค่ามลภาวะเนี่ยทำเป็นตัวกำหนดเลยเป็นข้อจำกัดยูโรที่กำหนดว่ารถที่จะไปขายในตลาดแต่ละประเทศจะเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
เจ้า Temerario ก็เป็นหนึ่งในผลพวงของค่ามลภาวะ
เหลือ V8
เหลือ V8 แต่ V8 เนี้ยคุณทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 3 ตัว
นี่เทอร์โบอีก2
ถูกครับ แล้วก็อัดอากาศก็คือตอนนี้ไม่ใช้ NA แล้วหมดยุคแล้วหายใจเองหายใจไม่ทันนะต้องใช้เครื่องช่วย
ครับ <laughs>
เครื่องช่วยหายใจเป็นเทอร์โบคู่ทำให้เครื่องตัวนี้เป็น V8 Twin Turbo ที่หมุนได้รอบสูงสุดด้วยในประวัติศาสตร์ของผมพูดงี้นะเพราะว่า
โห
คือผมเองอะโดยส่วนตัวที่เคยสัมผัสอย่างเจ้า Gallardo เคยขับ
ครับ
รอบก็อยู่ประมาณ8 7 8 พันรอบ
ครับผม
ก็สูงแล้วอะสำหรับเครื่องสูบเยอะขนาดนี้
ห้า ใช่
แล้วก็ถ้ามาดูฝั่งญี่ปุ่นType R ใครเป็นสาวก Type R Type R คุณก็สามารถลากได้รอบละแบบ8 9 พันรอบ
8-9 พัน
หรือฝั่งยุโรปเองปอร์เช่เองก็จะมีรุ่น GT3 ที่เป็นเครื่อง
ครับ
V6 ไม่ใช่เครื่อง Boxer 6 ที่สามารถลากรอบได้
อืม
9,000 รอบโอ้โหเสียงหวานมากวิ่งรอบสูงๆนะช่วง
ใช่
7 8 พัน 9,000 รอบเนี่ยเสียงเพราะมาก
ใช่ใช่ ใช่
แต่ครั้งนี้ครับ V8 ตัวใหม่ Twin Turbo ผมข้องใจอย่างเดียวครับ ลากไปได้ยังไงครับหมื่นรอบ
โอ้โห
คือต้องพูดนี้ครับคุณผู้ชมถ้าใครที่รู้เรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์เครื่องยนต์สันดาปหรือที่เราเรียกเครื่องไอเนี่ยดูดอัดระเบิดคายในวัฏจักรหนึ่ง
ครับ ฮะ
cycle ของมันเนี่ย
ครับครับ
การหมุนที่หมื่นรอบ หมื่นรอบนี่เขาเรียกว่ารถแข่งอะไม่แปลกเพราะว่าเราใช้ชั่วโมงน้อยการสึกหรอมันสูง
ครับ ครับ
พอเป็นรถบ้านนะหมื่นรอบนี่แบบชิ้นส่วนความเครียดของชิ้นส่วนของก้านสูบ
อืม
ของ ข้อเหวี่ยงเอาข้อเหวี่ยงก็เปลี่ยนนี่รุ่นนี้ใช้ข้อเหวี่ยงแบบอะไรนะพี่
เขาเรียกว่า flat
เป็นข้อเหวี่ยงแบบเรียกว่าจุดตรงข้ามอะคือสูบหนึ่งขึ้นสูบหนึ่งลงสุด
flat crankshaft อืม
ซึ่งข้อเหวี่ยงแบบเนี้ยเมื่อทำงานการทำงานของเครื่องยนต์ V ก็คือ8ลูกแขวนอยู่ บนข้อเหวี่ยงเดียวกันเนี่ย มันค่อนข้างโหดร้ายอ่ะ
ส่วนใหญ่เครื่องยนต์สูบเยอะๆ
หมื่นรอบ ครับ
เขาจะทำเครื่องไอข้อเหวี่ยงแบบ cross
อ่า
ก็คือแต่ละสูบเนี่ยมันจะมีองศาการทำงานต่างกัน 90
มันจะต่างกัน
ไอคันชักคันส่งของข้อเหวี่ยงมันจะต่างกัน90องศาเพื่อที่ว่าให้แต่ละสูบเนี่ยมันค่อยๆขึ้นเรียงกันไป
ซึ่ง ถูกครับแล้วยิ่งเครื่องขนาด V8 8 สูบเนี่ยเมื่อ
อืม
cross กันเนี่ยมันจะทำงานราบเรียบมันจะเดินนุ่มแต่ทำให้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าทำงานเครื่องแบบเหมือน
ใช่ อันนี้ต้องการหมื่นรอบไงเลยแฟตเลย
แฟลตแล้วมันแรงเขาเรียกแรงจุดระเบิด torque มันจะสูง
ใช่ แฟตนี่คือ สูบหนึ่งกับอีกสูบถัดมาเนี่ยข้อเหวี่ยงจะอยู่ตรงข้ามกัน 180 เลยเขาเรียกแฟต
ไขว้กันตรงข้ามกัน ตรงข้ามกันครับ
นะครับ
ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า เครื่องนี้สามารถผลิตแรงม้าได้มากถึง920แรงม้า
โอ้โห
ซึ่งคือผมเห็นแรงม้าแล้วก็ถือบอกว่าเป็นน้องเล็กที่ดุเดือดนะเพราะว่า
ครับผม
เจ้าพี่ใหญ่เนี่ยเขา V12 เนี่ยเขาไปพันแรงม้า
ใช่
น้องก็จะหายใจรดต้นคออยู่แล้วคือติดมาเลยแบบแล้วระบบขับเคลื่อนในรุ่นนี้ก็ยังคงเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้ออยู่แต่ด้านหน้ารับหน้าที่โดยมอเตอร์ไฟฟ้า1ตัว
<laughs> ครับ ฮะ
ซึ่งมอเตอร์อย่างเดียวเลยที่ขับเคลื่อนช่วงหน้า
ครับ ครับผม
โดยทางด้านหลังปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo กับมอเตอร์2ตัว
นี่ ครับผม
นะฮะในด้านหลัง
ฮะ
ก็ต้องบอกว่าทั้งหมด
แล้วเป็นมอเตอร์แบบ flux ด้วยนะคือเป็นมอเตอร์แผ่น
ครับ
ก็คือมอเตอร์บาง
บางๆมันซึ่งมันจะ cross คือมันจะถูกบรรจุก็คือเครื่อง V8 วางอยู่ใน
ๆอืม
Mid Engine คือวางกลาง
ครับ
หันไปด้านหลังเนี่ยก็จะต่อด้วยมอเตอร์
ฮะ
อยู่ตำแหน่งเรียกว่าอยู่ไขว้ระหว่างเครื่องกับเกียร์
อ่า
อยู่กึ่งกลางไป
เป็นแผ่น
สองตัวประกบอย่างนี้เลยสอง
ครับ ขี่กัน
ตัวเรียงไปแล้วก็ต่อด้วยชุดเกียร์
ครับ ครับ
จะอยู่ท้ายสุดเหมือนเดิมอะเหมือนในสูตรของรถ
ครับ
ซุปเปอร์คาร์
แล้วก็เป็นขับสี่ที่ไม่ต้องมีเพลาวิ่งไปด้านหน้า
ครับ เพราะใช้มอเตอร์ตัวเดียวอยู่ข้างหน้า
มอเตอร์ก็ใช้มอเตอร์ด้านหน้าเลยไม่ต้องมีเพลาขับอย่างเดียว
ใช่ครับอยู่ด้านหน้า ใช่ครับ
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยส่งผลให้อัตราเร่ง0ถึง100สามารถทำได้ในเวลา 2.7 วิ
นี่
กับ top speed 210 ไมล์ต่อชั่วโมงก็ 300 นิดๆนะก็ต้องบอกว่านี่คือแต่จริงๆผมชอบอย่างหนึ่งคือผมมาเห็น
ครับผม นี่ เจ๋งเลย
layout ของเครื่องตอนที่
ครับ
ข่าวส่งมาเนี่ย
ฮะ
layout เครื่องอ่ะคือเขาวางเครื่อง ที่ผมบอกครับเครื่องอยู่ด้านกลางอยู่กลางรถนะฮะแล้วหันท้ายเนี่ยเครื่องแล้วก็เกียร์อยู่ด้านหลัง
ครับ
เพลาก็จะส่งหาล้อหลัง
อืม
แต่เครื่องมอเตอร์เกียร์อยู่เนี้ยเทอร์โบอยู่กลางข้างบนเทอร์โบอยู่ท่อไอดีอยู่ข้างในอยู่ด้านนอก
นี่ ครับ ครับ
ท่อไอเสียอยู่ตรงกลางเอาชุดเทอร์โบไว้กลางระหว่างตัววีอะระหว่างตัววี
อืม เหมือนรถ F1 ทรงเดียวกัน
คือพอไอวางอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเดินท่อไอเสียเนี่ยม้วนลงไปข้างล่างไปใส่หม้อกรองไปใส่หม้อพักไอเสีย
ไม่ต้องแล้ว
มีหม้อพักไอเสียลูกประมาณขนาดนี้
เออ
อยู่2ลูกคู่กันก็คือ จากโข่งเทอร์โบเข้าหม้อพัก
ฮะ
แล้วสังเกตครับท่อเขาวางเดียวกับเจ้าพี่ใหญ่เจ้า
เลวูเอโต
เรเวอริโต้หรือที่เราเห็นรถหลายๆคันทุกคันอย่างแมคคาเรน
อืม
ชอบวางคือท่อไอเสียคือต่อเลยฮะคือต่อเป็นปล่องเนี่ยคือโข่งสมมตินะผมมองเงี้ยโข่งไอเสีย
โครงหลัง
เป่าเข้ามาท่อดีแล้วก็นี่ปลายท่อครับ
อ่า <laughs>
ปลายท่อครับ
เออ
คือสั้นมากครับคือไม่ต้องถามเลยนะว่าเสียงจะระดับไหนแล้วก็ถ้าเบิ้ล
ครับ ระเบิดระเบ้อ
และที่บอกหมื่นรอบเนี่ย ผมว่าไฟแลบอะพี่
ครับ
คืออยู่อย่างเงี้ยคงจะมีไฟโชว์ข้างหลังกันมั่งอะ
วับวับแน่นอน
<laughs> นะก็ต้องบอกนี่คือสเปคของ
นะฮะ
Temerario ที่ถือว่าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่กำลังเป็นดาวเด่นในช่วงนี้แต่ว่า
ครับผม
จากการงานเปิดตัวที่เขาเปิดตัวที่มอนเทเร
ครับ
ที่เมื่อกี้บอกผู้ชมในคลิปก่อนหน้านี้ว่าที่งานมอนเทเรที่อเมริกาเนี่ยเป็นงานสัปดาห์
ฮะ
Car Club Car Week ที่ถือว่าใหญ่
ครับ
แล้วก็ CEO เองของ Lamborghini ก็บอกให้ข้อมูลวันที่แถลงข่าวเปิดตัวเนี่ยฮะบอกเลยว่า เขาบอกว่าอเมริกาเป็นตลาด รถยนต์ของเขาของ Lamborghini
ยอดดียอดดี
ที่มาถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ในโลกฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เขาเลยให้ความสำคัญเอารถเรื่องน้องใหม่มาเปิดตัว
ครับ ดี
นะฮะ
ครับผม
ก็งานนี้ครับต้อง
อุ้ยเบรกหน้า10 pot เลย
ครับ แน่นอนครับจริงๆ10 pot ไม่แปลกนะพี่เพราะใช้มาแล้ว
โอ้ย
คือถ้าคุณผู้ชมไปเห็นรถซุปเปอร์คาร์หลายๆคันรู้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ฮะ
อูรุต AC
ครับ
ก็ใช้ตัวเดียวกันคือแต่จริงๆมันจะมองยาก10
ครับ
pot นี่คือมันไขว้อะมันจะเป็นอย่างเงี้ยเรียงเงี้ยพี่คือคาลิเปอร์ที่โค้งเนี่ย1 2 3 4เนี่ยเรียงทะแยงเงี้ยเรียงทะแยงทะแยงเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ย เป็นตัว W
เรียงทะแยงไขว้ไปไขว้มาอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเลยทำให้คาลิเปอร์ดูไม่ใหญ่มาก
ครับ
แต่ลูกสูบอะลูกเล็กแล้วมันกระจายแรงกดได้ละเอียดกว่า
ครับ
ทำให้แรงกดที่กระทำบนผ้าเบรกที่จับจานเบรกอะ
ฮะ
มันทำได้ละเอียดขึ้น
นี่
ในรุ่นใหม่ๆครับคาลิเปอร์ต้องบอกยกความดีให้ Brembo นะคือเทคโนโลยีนี้
ครับ
Brembo เขาเรียกผนวกเข้ามาใช้จากที่เราเคยเห็น6 pot 8 pot
อืม
ไปถึง10 pot ละ
10 pot มีลูกเล็กลูกใหญ่สลับกัน
10 pot ลูกเล็กไขว้ทำงานเรียงลำดับกันอยู่ในชุดเนี่ย
นะ ดีครับ
ก็เลยทำให้รถ ที่ต้องใช้กำลังเบรกสูงๆหลายๆคันเนี่ย
ครับ
หันมาใช้คาลิเปอร์รุ่นใหม่ตัวนี้
รอดูว่าบ้านเราใครจะเป็นคนซื้อ Temerario
ตอนนี้ปัญหาครับตอนนี้ปัญหาคือ
ตัวแรก
เขาก็ถามตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราอยู่ครับว่า
ยังไม่มา
เมื่อไหร่เปิดราคา
เลนาโซยังไม่มานะครับ
<laughs> เรนาโซเมื่อไหร่จะเปิดราคาเพราะว่า
เปิดจองก่อนดีกว่า
ตอนนี้ Temerario คือมันมีแต่พวงมาลัยซ้าย
ครับ
ฉะนั้นแล้วบ้านเราพวงมาลัยขวาก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะฮะ
รอหน่อย นะ
ก็อดใจรอนึงครับกับเจ้าน้องใหม่ที่ถือว่า
ครับ
ฮอตฮิตนะ
ครับ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมว่าหลังจากเนี่ยมอนเทเร่จบเนี่ยเราก็น่าจะเป็นบอกว่าเราก็เป็นตลาดใหม่ตลาดหนึ่งที่
ครับ
Lamborghini เนี่ย ทำยอดจำหน่ายได้เยอะในปีที่ผ่านมา
เยอะไหมบ้านเราคนซื้อเยอะไหม
เยอะครับ ริวโต้ มาโชว์แล้วก็เปิดตัวเราที่พี่เบียร์รับรถเนี่ย
อืม
ในเวลาแค่ไม่ถึงครึ่งปี
ครับ
นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ซื้อเลย
Temerario ผมก็มั่นใจว่าน่าจะเร็วๆนี้เราน่าจะได้เห็น
เดี๋ยวมาแน่นอน
รถโชว์มาเมืองไทย
รอดูครับ
ครับ
ครับ